สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้เล่นคนสำคัญของไทยเราอีกหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คือน้องหทัยรัตน์จารัตน์นะครับ น้องก็ไปเล่นให้กับทีม PFU นะครับ ก็จนเสร็จสิ้นการแข่งขัน V League นะครับ และก็ทาง PFU ก็จะมีการแข่งขันใน V Cup อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยทางทีมนะครับสะดวกแข่งแค่ใน สาม นัดเท่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทาง PFU ก็ได้ปล่อยภาพของน้องออกมา และก็พูดถึงบทความที่น้องได้เขียนลงไปในบล็อกของอาทางเพจของ Blue Cat นะครับ ก็คือทางเพจของ PFU Blue Cat นั่นเองนะครับ โดยในเนื้อความนะครับน้องก็ได้พูดถึงหลังจากเกม V League สิ้นสุดลงนะครับ ทางทีมไม่ได้ติดหนึ่งในแปดนะครับ แต่ฉันก็คิดว่าฉันสามารถบรรลุผลตามที่เป้าหมายของตัวเองตั้งไว้นะครับ ฉันได้ฝึกฝนในแต่ละวัน ฉันมีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มและก็น้ำตาของทุกคนนะครับ หลังจากการแข่งขัน และฉันก็คิดว่าในการแข่งขันรายการ V Cup นี้ พวกเราจะทำให้เต็มที่ และก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนนะครับ นี่ก็เป็นบทความของน้องนะครับ ทีนี้ในเกมการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นวันเสาร์นี้นะครับ ก็ให้ทุกคนคอยให้กำลังใจนะครับ ไม่แน่นะครับ น้องหทัยรัตน์อาจจะได้ลงใน สาม เกมสุดท้ายนะครับ เราก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับ สาม เกมสุดท้ายนะครับ ในวันเสาร์นี้นะครับ ก็จะแข่งกับคุโรเบะนะครับ ในเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ บ้านเราก็จะประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ และจะมีแข่งอีกทีหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ และก็สุดท้ายนะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งแข่งกับ เอ็น อี ซี นะ เราแฟนวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ ก็คอยให้กำลังใจกับสาวไทยทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง สาม คนเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ หากมีคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ